ครับก็สวัสดีตอนบ่ายนะครับ นี่ก็จะพามานั่งดูจานชูตักดินใส่รถดำครับ ว่าจานชูจะตักไวเร็วแรงทะลุนรกแค่ไหนครับ เดี๋ยวรอชมครับ รถดำกำลังเอาดินไปเทครับ มาแล้วครับนั่นต้มเอ๋ยใจเย็นครับ หลบโหดเหมือนโกรธเมียเลยครับนะ ลงทุ่งนาเลยครับนะ วันนี้รถวิ่งเยอะนะครับ ประมาณ20 คันน่าจะได้ครับ ทางนู้นก็มี3 ทีมนะครับ นี่ก็ จะยักจอดร่มนะครับ เนื่องจากหาร้านปะยางไม่ได้ครับ ไม่งั้นก็ได้วิ่งกับเขาแล้วครับเนี่ย รถรอมาเกมได้ไงเนี่ย ต้อมเอ๋ยใจเย็นมาแล้วครับ ตุ้ม อ้าวไม่ใส่รองเท้าอ่ะ พี่ต้อมกับรถนี่สีไม่เหมือนกันเลยครับไอคนขับดำดำจนมองไม่เห็นเลยครับ เดินไปหาเรื่องจานชูอีกแล้ว <laughs> วันนี้เนี่ยอากาศร้อนมากเลยนะครับ ขนาดแต่ยืนอยู่ในร่มยังร้อนอ่ะ มือมันสั่นด้วยครับ เจ้าสมพงษ์วันนี้สบายครับจานชูบอกสบายมาก อู้ลมแรงเลย ใส่เต็มกล่องเลยนะครับเนี่ย เรียบร้อยครับ เอาเลยครับคู่นี้เจอกันไม่ค่อยได้ครับ <laughs> เอาหน่อยครับมันเหงาครับ ไปอีกเที่ยวก่อน ยังไม่ครบยังไม่ครบ10มาแล้วครับทอทง อาจจะไม่ค่อยแรงนะครับวันนี้เพราะรถเยอะ ต้อมหมอพีของเราก็ออกแล้วครับเกียร์3แล้วครับ โอ้ซองแต่ถ้าแต่3ทางไม่ค่อยหนืดนะครับตรงนี้ มันจะไปหนืดช่วงนั้นแหละครับ ช่วงดินยุบหน่อยๆดินทรายนะครับแต่ว่ามันหนืดๆเนี่ยมันยังไงไม่รู้ นี่ครับพื้นที่ขุดก็แค่นี้แหละครับ จากมุมโน้นมามุมนี้ ถึงตรงนั้น มาตรงนี้แล้วก็กลับคืนครับ แล้วข้างๆก็เปิดเกือบหมดแล้วครับเหลือตรงนั้นนิดเดียวครับ แล้วคันนานี้ยังไม่ได้ออกนะครับเดี๋ยวเปิดทางใหม่เอาคันนานี้แหละออก นะครับหน้ารถทอทงนะครับตรงนั้นหนืดมากเลยครับ มาขาวมาแล้วครับ โอ้ทีมนั้นไหม โอ้แรงแท้ จะมาขาวนี่คลานมานะครับทำปั๊มมาแต่ไม่แรงหรอกครับ ทอทงนี่มีผู้โดยสาร2 วันแล้วครับ ดินนี้ก็กว่าจะหมดก็ประมาณอีกสัก3 วัน 4 วันไปครับ4 วันไม่น่าจะหมดนะ ประมาณ5 วัน 6 วันนั่นแหละครับหมด ถ้าไม่มีคันอื่นมาลงนะครับ มาแล้วพระเอกเมืองช้าง โอ้เสียงไหม ฝุ่นเยอะมากเลยครับ เป็นนาที่เขาเผานะครับเนี่ย เอาอีกเอาอีก ไปได้ตรงจมนั่นแหละครับน้องนนท์นะ ออกแล้วครับ รถทอทงนี้ใส่ดินได้สวยครับคันนี้ ต่อด้วยน้องนนท์นะครับ คันนี้ทำปั๊มมาแต่หนักหัวครับ อีกตักสองตักก็ออกได้แล้วครับ โอ้ยตุ๊กตาน้องนนท์นอนตัวหนึ่งแล้วครับข้างขวาเนี่ย ไป หอบครับ เหนื่อยแล้วม้าเหนื่อย สองแล้วครับ เรื่อยๆครับ หนืดนะครับตรงนั้นนะ บับเฮ้ยไม่อยู่ครับ แสดงว่ารถแรงเอาไม่อยู่ นี่ครับจานชูก็ต้องโกยดินรอครับ มือมันสั่นหน่อยนะครับ ไม่ได้ถอน แล้วก็โกยมาใกล้ตัวแล้วก็ตักทีเดียวครับ ลอกไม่ค่อยลึกนะครับ ประมาณ30 เซนนะ จอดแล้วครับ จอดรอรถดำครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องนัสเหวบรอหกล้อซิ่งด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม